ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ ผมอยู่ที่ วัดศรีดอนคำหรือวัดพระธาตุห้วยอ้อนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยข้างองค์เจดีย์เนี่ยจะมี วัตถุอย่างหนึ่งที่ดูเหมือนระฆังแต่มันไม่ใช่ระฆังนะครับ เพราะว่ามันคือระเบิดนะครับเนี่ยครับเป็นระฆังลูกระเบิดต้นตอตำนานที่คนเหนือเขาแซวกันว่า เมืองแป้แห่ระเบิดหรือว่าเมืองแพร่แห่ระเบิดนะครับ อันนี้ก็คือ มีคนแพร่นะครับเขาไปคือสมัยนั้นฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับ ก็คือมีอังกฤษอเมริกันเนี่ย เขาเอาเครื่องบินลำใหญ่ๆเนี่ยมาทิ้งระเบิดเส้นทางลำเลียงของ ฝ่ายญี่ปุ่นนะครับ ที่ใช้ผ่านเมืองไทย ทีนี้มาระเบิดทิ้งลงใกล้สะพานรถไฟแล้วมันไม่ระเบิดนะฮะชาวบ้านก็ไปตัด ออกนะฮะเอาเลื่อยไปตัดเหล็กออกครับ แล้วก็ เอาดินระเบิดไปทำอย่างอื่น เสร็จแล้วเนี่ย ตัวระฆังไอตัว ลูกระเบิดเหลืออยู่เนี่ย ก็เลยคิดว่าจะไปถวายวัดเนี่ยครับทำระฆังนะฮะเพราะว่าเสียงมันกังวานดีเหล็กเนื้อดีนะครับ เป็นเหล็กขนาดใหญ่นะฮะอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยเอาแห่ขึ้นเกวียนไปถวายวัด แล้วก็มีคนมามุงดูจำนวนมากครับ ก็เลยเป็นตำนานว่าเมืองแพร่แห่ระเบิด อยู่ที่นี่ครับที่อำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับ ฮะ อยู่ที่วัดศรีดอนคำนะครับ วัดพระธาตุห้วยอ้อมาดูได้นะครับ นี่ระฆังแท้ๆต้นตำนานเมืองแพร่แห่ระเบิดครับ